รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมในนาม NPGM Studio Group พบกันในรายการ Tell The Most Thailand หรือบอกมาประเทศไทยในซีซั่นเปิดตัวในซีซั่นแรกที่จัดขึ้นครั้งแรกในโลก และ NPGM Studio Group ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์รายการนี้ ในการแข่งขันปีนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขัน 2 คนด้วยกันคือ NGT Official และ NPGM Studio CNX ที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุนของทางรายการ กระผมในนาม NPGM Studio Group ขอขอบคุณ กลุ่มสตูดิโอไทยภาคเหนือ สื่อวิจักรสมบูรณ์ องค์กรในเครือ เซิร์ฟไมครับนาปิกอส โทรทัศน์วิจักรสมบูรณ์ เพจกระทรวงการเมือง และสหพันธมิตรแห่งนครพิงค์ที่ประกอบด้วย NPGM and NGT SFC and NPGM CNX NPGM Studio CNX NGT Official กติกาง่ายๆเพียง 2 ข้อ 1. ตอบให้ได้มากที่สุดภายใน 1 นาที 2. ตอบโดยใช้การคิดผ่านสมอง พร้อมรับชมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลย สำหรับคำถามแรกนะครับ มันจะคือรายชื่อนายกรัฐมนตรีไทยทั้งหมด 25 คน เราจะมาจับเวลากันนะครับ3 2 1 เริ่ม พญามโนปกรณ์นิติธาดา พญาพหลพลพยาเสนาจอมพลป ควงอภัยวงศ์ สฤษดิ์ธนรัตน์ ชวน
หาไปที่จอบ้างสิฮะ
ทักษิณ สมชายเอาใกล้ๆแล้วยิ่งลักษณ์ประยุทธ์ อะไรอีกนะ
หาที่กล้องบ้างก็ดีนะ
คิดอยู่เนี่ย38แล้ว เอาไงดีวะ
หามาบ้างดิ
ใครวะ จอมพล เอ้ย หม่อมราชวงศ์เสนีคึกฤทธิ์ โอเคหมดเวลา โอ้ กี่คน 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ส่วน
หมด
25ต่อไปตาน้ำปิง เริ่มกับพรรคการเมืองที่เคยเป็นรัฐบาลเฮ้ยรัฐบาล ไม่ใช่รัฐบาล
อยู่ฝ่ายนะ
รัฐบาล 15 พรรค
อยู่ฝ่ายนะ
รัฐบาลที่เคยเป็นรัฐบาลตั้งแต่อดีตจนถึงตอนเนี้ย
อ๋อ โอ้โห เหี้ยละ
เราอุตส่าห์เลือกมาให้ตอบแค่15พรรคนะ เริ่มพร้อมยัง
อ่ะ เออแล้วแต่ได้ฮะพร้อมพร้อมก็ต้องพร้อม
สาม สองหนึ่งเริ่ม
อันที่หนึ่งน่าจะเป็นประชาธิปัตย์นะสองคือภูมิใจไทย อ่ะฮะ
อืม
สามโอกาสไทย
โอกาสเดี๋ยวเขียนก่อนเขียนก่อน
เออเออลืมพลังประชารัฐเออลืมพลังประชารัฐ
อ่าต่อ
ลืมพลังประชารัฐโอเคอะไรอีก มัน โอ้โหผมไม่ได้ศึกษาเลย
ใกล้ๆเลยใกล้ๆอ่ะ
อ่าโอกาสไทยไหม
ไปแล้วไปแล้วโอกาสอ่ะ
โอกาสไปแล้วเออชาติพัฒนากล้า
เออ
อะไรอีกวะ อะไรอีกเนี่ยเออถ้าตอบเสรีจะโดนตบหัวไหมเนี่ย
<laughs>
อ่าเพื่อชาติไทยหรือเปล่า
ทักษิณนะทักษิณ เดี๋ยวเขียนไปก่อนเดี๋ยวถ้าค้นหา
อ่ะเพื่อชาติไทยมันมีพรรคอันหนึ่งอะไรนะ อะไรอ่ะ มันมีคำว่าพัฒนาลืมละ
หมดเวลา โอเคต่อเลยนะฮะ <laughs> ต่อไปก็คือ รายชื่อ รัฐในเอเชียตะวันออก6ประเทศ มา
เอเชียตะวันออกโอเค
เอเชียตะวันออกของเราของ NPGM ก็
โอ้โหประเทศน่าจะง่ายอยู่
11ประเทศนี้ก็เร็วเหมือนกันนะอันนี้ของ
เอาสัก 45วิเลย
ประเทศเนี่ย
สัก45วิเลย
อ่ะเริ่มแล้วนะเริ่ม
อ่ะสามสองหนึ่ง
จีน ญี่ปุ่น เกาหนอเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ไต้หวันรัฐนะไต้หวันมองโก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบ10 20วิ
ทำไมเรานับได้ห้าประเทศวะ ลืมจริงดิฉัน
จีนญี่ปุ่นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ไต้หวันมองโกเลีย
คือเราไม่ได้ยินจริงไงคือแบบเริ่มมาปุ๊บไดีญี่ปุ่นคนแรกเลย
จีนญี่ปุ่นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ไต้หวันมองโก เลีย
แต่คิวอ่ะ
ต่อไปของน้ำปิง รายการนี้จะถ่ายแบบรวดเร็ว ที่สุด ของน้ำปิงคือ
เอ๊ะ
ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จำนวน11 ประเทศ
โหง่าย เจ็ดประเทศ อ่ะ
ตั้งสติก่อนสตาร์ท
ตั้งสติก่อนสตาร์ทไม่ใช่สตาร์ทก่อนสติ
สามสองหนึ่งเริ่ม
พม่ากัมพูชาเวียดนามไทยมาเลอินโดนีเซียบรูไน ติมอร์เลสเตฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ อีกประเทศหนึ่งเลยวะ มันเหลืออีกประเทศหนึ่งอะ มันเหลืออีกประเทศหนึ่งอะอะไรวะอะไรวะ อินโดไปแล้ว
อินโดไปแล้ว
เกาะคริสต์มาสได้ไหม
ไม่ใช่ประเทศประเทศ
ก็บรูไนหรือบรูไนบรูไนตอบไปยังไม่รู้
ประเทศประเทศ ไล่มาใหม่
เวน พม่าไทย กัมพูชา ลาวเวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์อินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ ติมอร์เลสเต ครบ
เออครบ น่าจะครบแล้วแหละ อ่ะโอเคต่อไปตาเรา อืจังหวัดในภาคกลาง20จังหวัดโอ้โหสวยละกู หก
โอ้สับอะละน่าจะได้แล้วมั้งนะ
19 20โอเค มาเริ่มกทม นครสวรรค์ สมุทรปราการสมุทรสงคราม สมุทรปราการปราการไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาคร
อ่า
นครสวรรค์ไปแล้วนครปฐม
อือหือ
กำแพงเพชร
อือหือ
พิจิตร พิษณุโลก
อืม
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ไปแล้ว
ฮะยัง
อ๋อ
หึ พิจิตรไปแล้ว
พิจิตรแล้ว
เพชรบูรณ์ ชัยนาท
อือหือ
ลพบุรี
อือหือ
พระนครศรีอยุธยา
อ่าฮะ
สิงห์บุรีอ่างทอง หมดเวลา
อ่าครับหมดเวลา
15จังหวัด15/20ต่อไป
ไม่ก็ภาคใต้ไม่ก็
ภาคใต้มี14จังหวัดของ NGT Office
ภาคอีสานจะไม่ว่าเลย
อีสานมันโคตรเยอะเลยนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูก่อนนะอันไหนที่เราดู
เออ
อันไหนที่เรายังไม่ได้ตอบนะนนทบุรียังไม่ได้ตอบ ปทุมตอบไปยัง
ราชบุรี ราชบุรียังไม่ตอบเลย
ไม่อันนั้นอยู่ภาคใต้เอ้ยภาคตะวันตกโอเค
เดี๋ยวภาคตะวันตกไม่มีจริง
ตอนตกก็ตากไงตากกาญจนบุรีอ่ะ ภาคเอ้ยประเทศไทยแบ่งออกหลายภาค
ตำราเรียน ตำราเรียนสอนเลย
มาเดี๋ยวเราเริ่มภาคใต้กัน
ตำราเรียนสอนไว้ว่า
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของ NGT Official นะฮะ ภาคใต้14จังหวัดเริ่ม
เออดูสิโอ้ my god ประจวบคีรีขันธ์อ่าฮะนราธิวาสยะลาสงขลา พระนครศรีอยุธยา
ฮะ
ภูเก็ต ภูเก็ตไอ้นคร นครศรีธรรมราช ภูเก็ตพังงาเกาะสมุยนับไหมเนี่ย <laughs> เกาะสมุยนับไหมเนี่ย <laughs> มันมีชุมพร ชุมพร มีอะไรอีกมีอะไรอีกหัวหินไม่เอามีเลมุก อ่า สงขลาสงขลา สงขลา ยะลาตอบไปแล้ว ลันเออไอ้เหี้ยละระยองและนองเนี่ย <laughs> ชื่อไม่ก็เหมือนกันอีกระยองและนองวะเออ
พูดมาให้หมดเลยทั้งประเทศเลยก็มา
ระยองและนองละนองเนี่ยอันไหนภาคใต้วะ
เออต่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 อ
เออละนองอะละนองก็ได้
ทั้ง พูดมาแล้ว หมดเวลา
ละนองเออเออ
หมดเวลาหมดเวลา
เออจบ
อันนี้เรานับไม่ทันเดี๋ยวค่อยไปใส่ในวิดีโอ โอเคนะ
อ่ะได้
แล้วเจอกันใน Tell The Most World Season 1
See you in the Tell The Most World Season 1
แล้วเจอกัน
See you soon everyone and Happy New Year สวัสดีปีใหม่ฮะ
สวัสดีใหม่ครับทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
สวัสดีฮะ แฟนมากมายมีผัวกิ๊กอะไรมากมายเยอะแยะฮะร่ำรวยเงินทองนะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself At the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.